ສະບາຍດີ ກໍຮູ້ສຶกດີໃຈຫຼາຍທີ່ໄດ້ມາຮ່ວມບຸນກະຖິນທີ່ວັດສຸທາວະດີແຫ່ງນີ້ ແລະຕ້ອງຂໍຂອບໃຈພີ່ນ້ອງຊາວໄທທີ່ຕ້ອນຮັບ ແລະໃຫ້ກຽດເປັນກັນເອງນະ. ຂອບຄຸນຄ່ະ.
ກາບສະບາຍດີ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ທາງຕ່າງປະເທດນຳເດີ້. ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກທ່ານເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສອງສາວລາວເຊໂນ. ສອງສາວລາວເຊໂນ ແຕ່ວ່າມີຄົນດຽວຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງເມກເພິ່ນໄປໂຮງຮຽນ ພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ມາເຂົ້າຄລິບນຳເນາະ. ເຊິ່ງສາວບຸບຜາກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດຄລິບຣີແອັກຊັນມາເປັນເวลาຫຼายมื้อเติบเนาะพี่น้องเนาะ เกือบທິດຮອดบ่พี่น้อง มีแต่สาวบุปผามีแต่เฮ็ดคลิปธรรมดาลงแจ้งพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าสาวบุปผาอาการป่วยกำเริบเนาะ ซึ่งก็มีทั้งกำเริบทั้งกระเพาะ แล้วก็ต่อมาก็มาเป็นสักนะพี่น้อง มาเป็นสักแล้วก็มาปวดหัวเนาะ ส่งสาวบุปผาไปตรวจก็เป็นโรคไมเกรนพี่น้องเอ้ย สาวบุปผานอนบ่ค่อยหลับพี่น้อง มื้อคืนนี้ก็จน 2 โมงเนาะ บ่แม่นจน 2 โมงแม่พี่น้อง 12 ตื่น 2 โมงเช้า แต่สาวบุปผาก็นอนบ่ได้เลย ลุกมาถ่ายเบาแล้วก็นอนบ่ได้เลยพี่น้อง สอดแจ้งเลย ซึ่งคลิปนี้เนาะ สาวบุปผาเห็นแล้วก็รู้สึกแบบว่ามันน่ารักมากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยอดใจบ่ไหวที่จะอยากนำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากสาวลาวเด้อ แล้วก็ขอฝากคลิปต้นฉบับหน่อยเด้อพี่น้อง จากช่องสูงเนินบ้านสันเนาะ ฝากเข้าไปให้กำลังใจเพิ่นแหน่เด้อ ที่ใต้โพสต์พี่น้อง ต่อไปเนาะ เป็นว่าเฮาไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยพี่น้อง ว่าจะครึกครื้นขนาดไหน ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย
ສະບາຍດີ ກໍຮູ້ສຶກດີໃຈຫຼາຍທີ່ໄດ້ມາຮ່ວມບຸນກະຖິນທີ່ວັດສຸທາວະດີແຫ່ງນີ້ ແລະຕ້ອງຂໍຂອບໃຈພີ່ນ້ອງຊາວໄທທີ່ຕ້ອນຮັບ ແລະໃຫ້ກຽດເປັນກັນເອງນະ. ຂອບຄຸນຄ່ະ.
สุเนแม่ฉันครับอยู่ที่วัดสุขาวดีตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา กับกฐินสามัคคีไทยเมียนมาลาวกัมพูชา วันนี้ปีแรกนะครับที่มีพี่น้องสปปลาวแล้วก็กัมพูชานะครับมาร่วมกับพี่น้องไทยเมียนมานะครับที่วัดสุขาวดีตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา กฐินสามัคคีไทยเมียนมาสปปลาวกัมพูชา วัดสุขาวดี ตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาได้รับเกียรติจากท่าน อดีตนายกสมาคมตลกแห่งประเทศไทยนะครับท่านสุระนะครับเชิญยิ้มนะครับ พี่น้องสปปลาวร่วมแห่กฐินสามัคคี ที่วัดสุขาวดี อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาที่สปปลาวนะครับสูงเนินบ้านฉันนะครับ มา สูงเนินบ้านจันทร์ครับอยู่ที่วัดสุขาวดีตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา กับขบวนผ้าป่าสามัคคีไทยเมียนมากัมพูชาสปป.ลาว ด้านหน้าไม่ใช่สปป.ลาวนะครับสาวงามชาวไทยนะครับนำขบวนพี่น้องสปป.ลาวพระอธิการลาพัทธิโยเจ้าวาดวัดสุขาวดีนะครับก็มาร่วม เก็บภาพแห่งความประทับใจกับกฐินสามัคคี นานาชาติเลยนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจาก ตลกเขาแพ้นะครับตัวแรกเชิญยิ้มนะครับหรือว่าอดีตนายก สมาคมตลกแห่งประเทศไทย พี่น้องสปป.ลาวนะครับ ภาพแห่งความประทับใจกับชาวอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา สบต.ตำบลสูงเนิน <laughs> สบจ.ต.ทีมนะครับ ตอนนี้ก็แยกไม่ออกระหว่างพี่น้องลาวกับสบต.นะครับ <laughs>
ສະບາຍດີ ກໍຮູ້ສຶກດີໃຈຫຼາຍທີ່ໄດ້ມາຮ່ວມບຸນກະຖິນທີ່ວັດສຸຂາວະດີແຫ່ງນີ້ ແລະ ຕ້ອງຂໍຂອບໃຈພີ່ນ້ອງຊາວໄທທີ່ຕ້ອນຮັບ ແລະ ໃຫ້ກຽດເປັນກັນເອງນະ. ຂອບຄຸນຄ່ະ.
ກະໄດ້ຈົບໄປແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດແດ່ ມ່ວນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ສາວບຸບຜາຄຶກຄື້ນຂະໜາດເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງໄປກໍແບບວ່າຍິ້ມໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນບໍ່ແມ່ນແຕ່ວ່າງານບວດທຳມະດາ ມັນໝາຍເຖິງຄວາມສຳພັນທະໄມຕີລະຫວ່າງປະເທດນະພີ່ນ້ອງ ລະຫວ່າງຄົນໃນປະເທດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວບຸບຜາກໍເລີຍຮູ້ສຶກວ່າ ກໍເລີຍຢາກມານຳສະເໜີຕໍ່ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ຊາບເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສາວບຸບຜາກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ມື້ໜ້າເຮົາກໍຊິໄດ້ພົບກັນໃໝ່ເນາະ. ຢ່າລືມຕິດຕາມຮັບຊົມໃນຄລິບໜ້າວ່າສາວບຸບຜາຈະມານຳສະເໜີເລື່ອງລາວອີ່ຫຍັງໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບຊາບອີກເນາະ. ຢ່າລືມຕິດຕາມໃນຄລິບຕໍ່ໄປ. ສຳລັບມື້ນີ້ສາວບຸບຜາຊິໄດ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ແລະ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດທຸກທ່ານເນາະ. ບາຍບາຍ.